อย่าแสเรื่องของฉันอีก ไม่งั้นน่ะ เธอนึกไม่ถึงแน่ว่าต้องเจอกับอะไร
ฉันไม่ได้หยาบคาย แต่ฉันจะ ราชาวดีฉันจะพูดไม่จบอีก ได้ อีโรคจิต
อย่าคิดว่ามีผัวใหญ่โตแล้วจะทำอะไรก็ได้นะ อำนาจอะต่อให้มีมากแค่ไหน ถ้าเธอใช้ในทางที่ผิดมันก็หมดได้เหมือนกัน นี่ นี่ อย่าแสเรื่องของฉันอีก ไม่งั้นน่ะ เธอนึกไม่ถึงแน่ว่าต้องเจอกับอะไร
อีเด
ปากหมาจนได้ดี ความจริงเนี่ยนาดีน่าจะเอาให้ตายไปเลยเนาะ
ฟ้องพ่อแก ไม่ให้เงินแกอีก ดูสิแกจะอดตายไหม
กล้ากับกูงั้นเหรอ
อ่ะ คนอย่างมึงอะ ทำอะไรเป็นบ้างวะ นอกจากผลาญเงินพ่อไปวันๆเนี่ย ไม่มีน้ำยา จนได้ ถอยไป ถอยไป แกอย่าคิดนะ ว่าพ่อแกไม่กล้ากับลูกชายเลวๆอย่างแก วัน แกต้องตายอย่างหมาข้างถนน
ถ้าคนอย่างกูนะ มันจะตายอย่างหมาข้างถนนเนี่ย กูอะขอฆ่ามึงก่อนแล้วกัน ไป
ถ้าหากพรุ่งนี้ไม่มีอีกแล้วไม่มีอะไรที่เป็นเหมือนเก่า ไม่มีคืนวันที่เป็นของเรา ไม่มีดาวบนฟ้าเหมือนเดิม ต่อให้พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร จะกอดเธอไว้แสนนานนานจนกว่าแสงดาวจะดับลบลาและเลือนจากหายไป ไม่มีวันปล่อย